วันนี้นะคะน้องอันก็พาทุกคนนะคะมาในงาน Dealer Meeting 2025 นะคะ ซึ่งภายในงานนะคะ บอกเลยว่าเขาจะมีการเปิดตัวรถนั่นก็คือนี่เลย All New Honda PCX 160 นะคะโฉม 2025 ที่ทุกคนรอคอย บอกเลยนะคะว่าปีนี้เขาเปิดตัวมากันทั้งหมด 2 type นะคะ ซึ่งบอกเลยนะคะว่าทุกท่านนะคะ จะตื่นตาตื่นใจไปกับรถรุ่นนี้แน่นอนนะคะ เดี๋ยวมีอะไรเปลี่ยนไปบ้างในปีนี้นั้นนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ และสีในรุ่นของตัวรถซิงไทยนะคะ เปิดตัวมาด้วยกันทั้งหมด 2 สีนะคะ นั่นก็คือสีแดงด้านนะคะ และอีกหนึ่งสีนะคะ เป็นสีน้ำเงินนะคะ แต่สีน้ำเงินจะเป็นคนละเฉดสีกับตัวที่เป็นตัว Standard Type นะคะ นี่ตามที่ในคลิปเราให้ดูเลยนะคะ ส่วนของตัว Standard Type นะคะ เปิดตัวมาด้วยกันหมด 3 สีนะคะ มีสีดำด้านนะคะ สีเทาแลมโบ และอีกหนึ่งสีนั่นก็คือสีน้ำเงินค่ะนะคะ แล้วก็สีน้ำเงินจะเป็นคนละเฉดสีกับตัวรถซิงไทยนะคะ และในปีนี้นะคะบอกเลยว่าจุดที่เปลี่ยนหลักๆเลยนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของด้านไฟหน้ารถนะคะ ซึ่งไฟหน้ารถนะคะก็จะมาเป็นแบบรูปทรงตัว V นะคะ มีไฟ Running มาให้ด้วย ซึ่งบอกเลยว่าเส้นเขาจะมีขนาดใหญ่มากขึ้นนะคะทำให้รูปทรงรถดูโฉบเฉี่ยว แล้วก็มีความทันสมัยมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ อย่างที่2นะคะที่เพิ่มมานะคะ ก็คงจะเป็นในส่วนของเรื่องของหน้าปัดเรือนไมล์นะคะ เป็นหน้าปัดเรือนไมล์แบบหน้าจอ TFT ใหม่ขนาด 5 นิ้วนะคะ ซึ่งจะแสดงฟังก์ชันพื้นฐานต่างๆ ครบครัน แต่อันนี้นะคะจะมีในเฉพาะรุ่น Honda r o s i n g นั่นเองค่ะ ตัวนี้เป็นปุ่ม control นะคะ เพิ่มมาให้ด้านประกับแฮนด์ด้านซ้ายนะคะ ซึ่งตัวนี้จะสามารถปรับ control หน้าจอได้ที่ประกับแฮนด์ด้านซ้ายเลยนะคะ และตัวนี้นะคะก็จะเป็นในส่วนของตัวคร่อมแฮนด์นะคะ ซึ่งจะมีมาให้ในปีนี้เลย เพราะว่าของปีโฉมก่อนนะคะ ไม่ได้มีตรงนี้มาให้นะคะ ก็จะเพิ่มความดุดันแล้วก็ทันสมัยให้รถของเรามากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ แล้วก็ในส่วนของสีนี้นะคะก็จะเพิ่มนี่เลยนะคะ เป็นเบาะสี two-tone นะคะ มีสีดำแล้วก็สีน้ำตาลนะคะ มาให้บอกเลยว่ารถเราดูโดดเด่นมากยิ่งขึ้นสุดๆเลยนะคะ ไฟท้ายนะคะก็จะเป็นไฟท้ายดีไซน์ใหม่นะคะ มีความโฉบเฉี่ยวสปอร์ตพรีเมียมนะคะ บอกเลยว่าส่องสว่างแบบชัดเจนแน่นอนนะคะ เวลาที่เรานะคะขับรถไปในช่วงเวลาของกลางวันหรือว่ากลางคืนนะคะ ไฟสะท้อนแบบชัดเจนแน่นอนค่ะ ในปีนี้นะคะในส่วนของ Honda รถซิงไทยนะคะก็จะเป็นโลโก้ปั๊มนูนสีทองนะคะ แล้วก็ในส่วนของล้อนะคะล้อแม็กทั้งล้อหน้าและล้อหลังนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของสีทองทองแดงนะคะหรือว่าสี copper ที่เราเรียกกันนั่นเองนะคะ ส่วนในรุ่น Standard นะคะจะเป็นโลโก้สีเงินนะคะ แล้วก็ขอบล้อนะคะ ทั้งล้อหน้าและล้อหลังนะคะ เป็นล้อแม็กสีดำนั่นเองค่ะ ในส่วนของหน้าปัดเรือนไมล์นะคะของตัว Standard นะคะก็ยังคงมาให้เป็นแบบ digital meter เหมือนเดิมนะคะ ตัวนี้ก็บอกเลยว่าแสดงฟังก์ชันพื้นฐานต่างๆ ครบครันเช่นเดียวกันนะคะ กับหน้าจอ TFT ที่เขาให้มาในปีนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นแบบเดิมเลยนะคะ ในรุ่น Standard Type ค่ะ ออปชันนะคะในปีนี้นะคะ เรียกได้ว่าที่ ปีโฉมเดิมอยู่แล้วนะคะ ก็ยังยกมาในส่วนของปีโฉมนี้แบบจัดเต็มนะคะ ไม่ว่าจะเป็นระบบไฟ LED รอบคันนะคะ หรือว่าในส่วนของ USB socket นะคะ ซึ่งสามารถชาร์จแบตนะคะ ได้ทั้ง เวลาที่เราเดินทางนะคะนี่ไม่ต้องกังวลว่าทุกท่านนะคะจะแบตหมดนะคะนี่มีให้อันนี้เป็น USB Type C นะคะตัวนี้เป็น Type C นะคะแล้วก็กุญแจรีโมทนะคะยังมาให้เหมือนเดิมนะคะเป็น Honda Smart Key ทำงานร่วมกับตัว Honda Smart Controller นะคะซึ่งบอกเลยว่าฟังก์ชันนี้หลาย ๆ ท่านก็คงจะได้ชมมากันหลายคลิปแล้วเนาะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะในส่วนของความจุ U-Box นะคะปีนี้ก็เรียกได้ว่าให้มานะคะ30 ลิตรนะคะนี่ความจุน้ำมันนะคะอยู่ที่ 8.1 ลิตรนะคะ อัตราการประหยัดน้ำมันอยู่ที่ 47.6 กิโลเมตรต่อลิตรนะคะ บอกเลยว่าก็ยังคงมีสิ่งดีๆ มาให้กับทุกคนเช่นเดิมค่ะ และอีกหนึ่งรุ่นนะคะใน All New Honda PCX โฉม 2025 นะคะ นั่นก็คือรุ่นอะไหล่แต่ง 8 รายการนะคะ เดี๋ยวมีอะไรนั้นนะคะ เรามาดูกันเลยค่ะ อย่างแรกเลยนะคะ จะเป็นในส่วนของชิลกำบังลมหน้านะคะ เป็นชิลใสนะคะ นี่มาให้เป็นของ H2C นะคะ อย่างที่2นะคะ ก็จะเป็นในส่วนของนี่ตัวนี้เป็นกระปุกน้ำมันเบรกนะคะ ซึ่งจะเป็นของ H2C สีเงินเช่นเดียวกันนะคะ นี่สวยมากมีให้ทั้ง 2 ด้านเลยนะคะ ต่อมานะคะ ตัวนี้น่าจะเป็นที่จับ โทรศัพท์นะคะ มีมาให้ด้านหน้าด้วยนะคะนี่แล้วก็ ชิ้นที่เท่าไหร่แล้วนะ1 2 3 ชิ้นที่ 4 นะคะ จะเป็นในส่วนของฝาปิดถังน้ำมัน ชิ้นที่ 4 นะคะ ก็จะเป็นในส่วนของแผ่นวางรองเท้านะคะนี่ของ H2C สีเงินเช่นเดียวกันนะคะของ H2C สีเงินเช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็จะมีที่พักเท้าเนาะของคนซ้อนนะคะของ H2C สีเงินนะคะ ต่อด้วยครอบ หม้อน้ำนะคะของ H2C สีเงินเช่นเดียวกันบอกเลยว่าแต่ละชิ้นทำให้ตัวรถดูโดดเด่นมากยิ่งขึ้นนะคะ สิ่งที่ นี่มีมาให้ของรุ่น Special Edition ต้องมีสติกเกอร์ปั๊มนูนหรือว่า Emblem Sticker ของเรานะ เขียนว่า H2C Special Edition มาให้ด้วยนะคะ รวมถึงนี่เลย Signature นะคะ นั่นก็คือตัวที่เรียกได้ว่า rack ท้ายนะคะ อันนี้ก็สำหรับใครที่เป็นสายขับขี่เนาะอาจจะไปเสริมกล่องหรือว่าอะไรขี่ไปได้เลยนะคะ ในส่วนของรุ่นนี้บอกเลยว่าครบจบที่รุ่นเดียวแน่นอน บอกเลยว่าอันนี้เป็นอะไหล่แต่งจากโรงงานไปเลยนะคะ ลูกค้าสามารถซื้อไปพร้อมกับตัวรถได้เลยค่ะ และนี่ก็คือ All New Honda PCX 160 โฉม 2025 ที่น้องอันพาทุกคนมาชมในวันนี้ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ถูกใจกันหรือเปล่า หากใครสนใจนะคะ สามารถติดต่อมาที่ Fanpage ชาญยนต์ทุกสาขา หรือว่าโทรมาติดต่อที่เบอร์ฝ่ายโปรโมชั่นนะคะ เบอร์ 0819743003 ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องเราด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย